มันถึงน้ำมันเน่าตัวนี้ยาย
นี่นะ อืม
อ่ามาเก็บเห็ดพี่น้องมาเก็บเห็ดมาเนี่ย
เก็บเก็บเก็บโอ้ ยจิ้ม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 
อ่ะเก็บเก็บเก็บป้าตัว
อ่าวันนี้ที่รอคอย
อืม อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของก็มีเห็ดกินมาเนี่ย เก็บแม่พอ <laughs> โอ้
ยาย
อ่า
ปูสวงมาเก็บเห็ดว่าบัดนี้
อันนี้ฝังลงที่เก่าเป็นนี่
แต่มันเน่ากับฟังลง
นี่เห็ด
เปียเปียเปียเอ้ย
บ่ต้องไปเก็บไกลครับเก็บน้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของนี่แหละ
โอ้ยอันนี้หมาเหยียบตัวนี้ยายมึง
เจ๊
มีต้นไม้มีป่าไม้ก็มีเห็ดมีหยังกิน
อืม เห็ดเห็ดเห็ด
ปุ่นในน้ำก็มีปลาเลย <laughs>
นี่อุ้ยดอกนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมาเหยียบ
ใสใสดอกใด
โอ้ดอกนี่หุ่นดอกบักไงจ้อเนี่ยจ้อเนี่ย
สองดอกสองดอกสองดอกเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
บ่มันไปฝังเอาไปมาแต่ทางอื่นมาฝังไว้ติ
เดี๋ยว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 
ต้น
เฮ้ยเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เย็นละ
เอาอหยังกินมัน
นี่เอาฟังฟังลง
โอ้ดอกใหญ่
อ่ะ
เห็ดปวกเอาไปซุปที่เห็ด
เอาฟังลงนะคะ
วางไว้
ปวกเนี่ย
นี่
เอาเอา
ไปชุบเอาไปชุบ
เอา นี่ดอกน้อยไม้เหยียบหัก เห็ดติ๊บปี้อยู่
โอ้
<laughs> เอายาย
โอ้ดอกนี้ดอกนี้
เอา พอได้แกง
ดอกนี้ดอกนี้
พอได้แกงพอได้ซุป
อืมอันนี้พอได้อยู่ดอกมัน
เอาอันนี้อ่ะ
อืม
เอามันคือโบออกมาทางทีเถอะ
ย่าน
อันนี้ฝังไว้
ขันย่านบ่อิ่มก็ใส่บักพริกหลายๆเออ
ใส่น้ำเลยล่ะ เอามาผัก
<laughs>
นี่ฝัง
ฟังไปพ้นนี่น้ำเลยนี่
อ่ะ
พูดอะไรเพราะว่ามัน
มันมีหม่องอื่นอีกบ่เห็ดอ่ะ สิไปถ่ายคลิปหม่องอื่นนำซะเด้อหม่องใดอีก
อืมได้อยู่
นำเสนอแหน่ในนาเฮา
จะอยู่นะ
แต่ว่าหม่องเห็ดปวกบ่ต้องบอกเด้อ
อยู่นะ เจ้า ตาไปเก็บแล้วฝนอยู่นะคนอาจจะไปหลัง ก็ให้ตาเก็บ
โอเค
เก็บเองเก็บเอง ตาก็เปิด ใบไม้ออกนี่ เก็บเอาเก็บเอา
วันหยุดสุดสัปดาห์ ก็มาให้มาหน้าคือเก่าล่ะครับ หาอยู่หากินตันแล้ว
เก็บเห็ดเก็บ
ลูกเศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะ ก็มาเฮ็ดหน้าสันตัว
อืม
ทุกเทียบ
หาเห็ดหาเห็ด
วันธรรมดาก็เป็นเกษตร
หาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด
ตามสั่งเกษตรมือถือตัว เสาร์อาทิตย์ก็มาเป็นเกษตรวันหยุด
เออเออเออ นี่ดอกนี้ดีป่ะนี่
ใช่ เออเอาพอได้อยู่พอได้อยู่เอา
เออ อืม
ใส่กับตาไปโอ้เต็มตาละตาหน่อย
เอา
อืม
เพราะว่าเอาหญ้าออกมันจังค่อยเกิดพะนะแม่นอยู่บ่
ผู้ใดเอาเฟียงมาโพนี่ขนลงหุ่นตัว เฟียงมาโพให้เงานี่มาเต็มมองกอกเนาะ มันจับโยนลงให้ป่าตัว
เอากระจับ
สร้าง
ต้นพี่มีอีกบ่มีอีกบ่ฟังนี่มีอีกบ่
บ่ แค่นี้แหละ
เพราะว่ามึงไปใส่หันกูว่างูเหลือมกินมึงแล้ว
นี่มันกำลังล่างอยู่
อ๋อเอาไปร่วมกันเบิ่งเอาไปร่วมกันว่าไทยเบิ่งบ่เนี่ยใส่อยู่ใส่มีอีกบ่
พูดอะไรล่างอยู่เรา
ไปพาไปเบิ่งไง แต่เอาไปเก็บมาหลายหม่องแล้วบ่เนี่ย ฮะ
มันจะโคหุ่น
เอาเอา
เดี๋ยวกัน
อ่ะสิพามาเบิ่งอาณาจักร เกษตรวันหยุดวันนี้ครับ นั่นนี่ก็ปลูกกล้วยทันตัวก็บักม่วงแต่ โซนนี่ก็เป็นโซนปลูกเนาะอยู่เนาะกินไปทันตัว ฟังเห็ดไห้เห็ดหน้าก็เห็ดไป นี่แหละครับวิถี ชาวไร่ชาวนา ลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ ยามคืนก็ไปหาเบิ่งหมอลำทันตัว <laughs> ยามเว้นกับมานาเอาคือบ่เก็บบ่เขียบเนี่ย เหมือนไปบ่เขียบนี่เด้ ไอ้เย้าเพื่อ
ตีดูดิ
อันนี้ ด้วยนั่น
อื้อเพียจินเนาะ
เดี๋ยว กอกก็มีตัวน่ะ เอาบักกอกขึ้นล้นหลายแท้
สาดทั้งต้น
ป้านี่ต้นบักกอกครับอันนี้รสชาติดีด้วยครับใส่ตำบักหุ่ง ภาษาไทยเอิ้นบักกอกคือกันบ่ บักกอก <laughs> จ้ะมีทุกอย่างที่ต้นไม้ มะฮอกกานีต้นดอกแค่ไปแต่ตัวเนี่ย เห็นปะ ต้นนี้ยังไงเย้า
ตัวนี้ยังเหลืองยัง
อันนี้โซนนี้เป็นน้าพี่สาวครับเนี่ย
ท้องเหลืองท้อง
เราแต่ง อ่ะบีบแต่ว่าหันคือบ่ลุกว่ะ
ตัวปุ๋ยยังเนี่ย
เพียเพียเพีย โอ้หลายตัวเนี่ย ปาดเอา ได้แกงหนึ่งอยู่
เสียงกินมาหมด
โอ้ได้แกง แกงหนึ่งปุ่นละรวมๆกันนะ
อันนี้ดอก
เห็นป่ะพี่น้อง นี่ดอกเทา
ดอกเถาเดี๋ยวไปใส่
อ่าดอกเทาไปใส่ปลูกไว้ต่อ
หน่อไม้ หุ่นมูนั่นเอาใส่แล้วหุ่นยางหน้า
เดี๋ยว เออเออเอาปลูกไปแล้วตักน้อยก็ไปฝังลูกดินตัว
ลูกเสือเฮ็ดใส่แล้ว
ถูกเชื่อเล่นบ่เนี่ย
ลูกเสือ
อ่า
ทั้งเห็ดหน้าแหล่ทั้ง
เออเอาต้นยางนะใส่เสื้อเห็ด ใส่แล้วเตรียมปลูกตัว นี่ ซ้ำนี่กับพ่อแกงแล้ว โอ้สุดยอดพี่น้องกันว่า อยู่ไห้อยู่หน้าเจ้าของกับบ่ต้องไปเก็บไก่พี่ กินบักฮุ่งกับมีบักฮุ่งไปหน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะ <laughs> บักอันนั้นเป็นหน่วยบ่ล่ะ
เป็น
ละมุด
หน่อยๆ
มังคุด
เป็นหน่อยๆ
อันว่า ต้นนี้ปลูกผลไม้ แปลงนี้จะเป็นหน้า พี่สาวครับฟังนี่ เห็นปะบักฮุ่งเต็มต้น เห็นปะพี่น้อง ดกคักดกแนวฮุ่งก็ได้ เออ เต็มต้นอยู่ มีสุอย่างสุแนวบ่อึดแนวอยู่แนวกิน เอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละครับ คลิปหน้าพบพอกันไหมครับ วันนี้มาให้มาหน้าคือเก่า วันหยุดสุดสัปดาห์ เอานี่บ่ได้เอาน้ำลงติไอ้เยา อ๋อ สวัสดีครับผม